เพื่อทำมาหากินหน่อยเฮีย
ถึงขั้นต้องอ้อนวอนกับพัดลมแล้วอะเดี๋ยวนี้
หมุนนะไอ้เฮีย
อืม
อาปะตาปะตะอาปะตาปะตะอาปะตาปะตะอา
ไอ้เฮียโดนด้วยเหรอเนี่ย
โย่3 นาทีเลย
มันคือเหี้ยอะไรนะ
อะไรอ่ะ ต่อ
มันคือเหี้ยไม่รู้
มันคือ
มันไม่สามารถออกอธิบายมาเป็นคำพูดได้เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็น
ดำวาร์ปไปเนอะ
หืม ไม่ใช่ ดำวาปนะอธิบายได้
อะไร
Match found.
ดำวาร์ปอธิบายได้อะ แล้วอธิบายกูมาสิมันคืออะไรวะ
อืม ก็ดำวาร์ปไง
ฮะโอเมนเหรอ
อุ้ยน่ากินว่ะ ก็ดำวาร์ปเฉยๆอะ
อ๋อแล้ว
อาปะตาปะตะอาปะตาปะตะอาปะตาปะตะอา
เนี่ยเหรอความหมายของดำวาร์ป
ไม่ ดื่มอ่ะดื่มปุ๊บ
ดื่มปุ๊บ
ย่อยปั๊บ
<laughs> กูนึกว่า ดื่มปุ๊บเปลี่ยนโหมดอะกลายเป็นโหมด dark
เราจะพา
มันอร่อยมากเลยนะ
เออแต่กูใส่ไปเยอะอยู่อะแต่ไม่ได้เยอะมากอะ
มันอร่อยจริงๆนะ choc chip อะ แต่ถ้าจะให้ดี
เออกินสดนะ เงียบเงียบอ่ะ
ถ้าเกิดแบบ อันเนี้ยมึงขอร้องแล้วโผล่มาให้กูยิงหัวเท่ๆสักนัดหนึ่งแล้วกูเอาลง TikTok สัก7คลิป
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วฝั่งนู้นวิ่งอยู่แล้วไอ้เฮียนีออน
เอ้ยโอ้ยวอ
แต่ไม่วอร์มมิดอะนะ
ฝากดูมีได้หน่อยดิ กูมาเก็บ op
ไม่อยากพีคมิดเลยที่กูกลัว
โอเค กูเก็บแล้วกูเก็บแล้วปล่อยเลยก็ได้ โอ้ยมันเจาะแล้วมันเจาะแล้ว
โอ้ยเชอริฟเชีย
โอเคกำลังโยก
อุ้ย ไม่สู้ด้วยกูไม่ดันด้วย
มึงว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงท่อวะกูว่าไอ้พวกนี้ลงท่อวะ
มันลงท่อไปแล้ว
พวกหนูเว้ย โดนัทหนึ่งนีออน โดนัทหนึ่งไว้ นีออนกับไวโล
อื้อหือไอ้เหี้ยมูเมนต์จัด
นีออนกับไวโล ไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไง
ไอ้เหี้ยมูเมนต์จัดเมื่อกี้สัตว์เลย
เหี้ย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
อยู่นี่
There.
อยู่นี่ตัวหนึ่ง
เดินไม่ได้ เดินไม่ได้ไม่มีปืนด้วยประเด็น
อยู่ซอกเนี่ย
อุ้ยมูเมนต์มูเมนต์
A
มูเมนต์เข้าใส่
Spike down A.
เอ้ย ล็อกไซด์อะ
30 seconds left.
เฮ้ยเก็บไปแล้ว
One enemy remaining.
ยังไม่เก็บ
อ๋อ reload เลย reload โชว์เลย
โอ้ยเวอร์เวอร์เวอร์เมนเวอร์ได้ข้ามไม่ได้
ฆ่าไม่ได้ก็เป็นแบบเมื่อกี้ โหมันเจาะด้วยมันเจาะด้วยมันเจาะด้วย
ก็ตายกู ไม่เดินผ่านมิดแล้วใครเดินผ่านมิดก็เดินเว้ยกูไม่เดินผ่านมิดแล้วกูกลัว
อุ๊ยนี่กระโดดมาให้หัวกูเลย มิดเข้าแล้วนะ สวย
เว้ย
เปิดโตไอ้เหี้ย
เนี่ย
โอเค โอ้ไม่นะเซ จ
Last player standing.
โอ้
โอ้ยเฮียเอ้ยย่อย
ยอ วิ่งไปแล้วไอ้ฟุกมันวิ่งไปแล้ว
Hi, I'm pissed.
อ๋อไม่โดนหัวเหรอ70
เดี๋ยวมาพูดกับกูกูไม่รู้
ฟินิก
ไม่รู้อะไรทั้งนั้น
มันวิ่งขึ้นไปเลยไอ้เหี้ยเร็วมากได้ยินเสียงมันไหม
มันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างล่างกูเอง ไอ้เฮียลูกซองด้วยไอ้สัตว์
ถ้ากูยิงได้กูจะไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ด โอ้ไม่นะฟุก
อะไรวะอะไรวะเอ้า
อ๋อฟรีเลยหวานหวานเลย
โอ้โหกูไม่หวานเลยกูโดนฟรีเลย
วิ่งกันเต็มเลย
หวานหวานเต็มเลย เดินเข้าอย่างแน่น อืม
Spike down B.
อือหือข้าง บนตัวท้าย
One enemy remaining.
เอาแล้ว
หวานหวานเลย
กูไม่ได้ assist ด้วยเหรอ กูโดนนำ
ยิงไม่ถึงว่ะ
Even with numbers, anything can still happen.
40ตอนแรกกูตกใจกูคิดว่ากูฆ่าได้ด้วยกูมองดูเอ๊ะ
Remember.
skin กูมันดำนี่หว่าทำไมกูถึงเป็นอันนี้วะ
เรื่องนี้สนุกมากครับ รีวิวจากคนตาบอด
สนุกแม่งทุกเรื่องไปเลยอะหลอกคนไปดูแล้วกูก็ได้เงินอะ
<laughs> เรื่องนี้สนุกมากเลยครับรีวิวจากคนตาบอด ได้ปะอย่างนี้นี่เขาให้ปะ
ไม่ได้โชว์อยู่แล้ว ไม่ได้โชว์อยู่แล้ว
โหเฮีย โอ้โหแม่งเลยสองที่สองทาง
Spike down B. One enemy remaining.
เดินมาโชว์ ฮึบฮึบฮึบ ลีน่ามันคืออะไรอ่ะคือมองอะไรอ่ะ
แล้วมันเข้าแต่ site นี้ โอ้ไม่นะ
ตอนแรกก็นึกว่าจะอยู่นี่โอ้โหลุยดาวเห็ด เอ้า
Cutting their vision.
Reloading. There.
Spike down B. One enemy remaining.
มึงชอบไม่ใช่หรอมิดอะไอ้เหี้ยทำไมไม่โผล่มาล่ะ
คุโรนามิเฮียกูว่าวันนี้กูว่าใช้ได้อยู่กูค่อนข้างกล้ามโตเฮีย
What the fuck เหี้ยอะไรวะ
<laughs>
อะไรคือวันนี้เขาชากลับโต
แปะวันแท็บ นั่นแหละ แยกเข้าแล้ว สวย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย กูยิงไม่โดน กูยิงไม่โดนเลยอะอะไรวะ กูไม่น่ายึกยักยึกยักเลยเฮีย แม่ง
Stopping fire.
แม่งไม่มีใครดูมิดแล้วกูกลัวกลัวไอ้สัตว์ ชีวิตนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Spike down B.
เสียงปืน
น่ะมิด
skin นี้มันดุจังวะ
มิดแม่งน่ากลัวเสมอมา
Where are you?
ช่วยเฟดด้วย
Catch them. There.
One enemy remaining.
สวย
Got three.
กูบาช่วยเฟดด้วยแต่สไปค์ตกไหนนะ
นั่นเด็ก
สไลเดอร์ด้วย
สวยดู
กูว่ามันยืนอยู่มุมเดิมแน่เลยมันยืนแอบ
30 seconds left.
กูว่าแล้วมันอยู่แอบ
ไอ้เหี้ยมึงหยุดแอบตรงนั้นเหี้ยยืนเป็นเศษเลยสัตว์
อุ้ยแฟต
There.
โดนกูเต็มๆเลยเหี้ย
กูเลงรออยู่ยังไม่มีใครโผล่ สวย
โอ้โหยิง หัวไม่โดน
Spike down A.
เหี้ยขึ้นไปแล้ว
อุ้ย
อุ้ย เฟดลูก
ขึ้นไปแล้วแต่ก็มีแค่เฟสที่อยู่
เฟดลูก
Spike planted.
Joke's over! You're dead!
หมอนไม่มีชีวิตอะ
นั่นดิ หมอใจร้ายจังอะ
หมอเลว
เฮีย มึงแม่งโคตรหมอใน Surgeon
เอ้ย
Enemy down.
มันไม่ชุบใครเลยอ้า
หมอใน Surgeon Simulator
They're blind with fear. Bring them down.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ตัวดำไม่พอหน้าดำด้วย
เอ้ย
เฮ้ย คลิปกูไม่สนแล้วจังหวะนี้เฮีย
แล้วเหลือเลยหน้าตัว
มึงไปแอบไหนอีกเนี่ยเอ้า มันกด WASD เป็นเพราะว่าเฮีย
แหมนอกจากพี่จะรวยพี่ยังใจดี เชี่ย พอเพจถามว่าใครต้องการอะไรไหมโอเมนแม่งขายปืนทิ้ง
One enemy remaining.
Down. My ult is Nightmare take them.
บอกเลยว่าโล
Mark one.
ไม่ใช่อ่ะ
Come on.
CQC อ่ะเก็บไว้ทำไม
เอ้า
Clutch.
โอ้
Show me a target. Breaking down.
Mark one.
Reloading.
Cover going out.
Feeling sight.
Reloading.
โอ้ skin เข้ามาแล้วนะ แต่เศษเข้าไม่ได้
One enemy remaining.
วิ่งแซบอยู่ไหนวะเนี่ย
วิ่งแซบ
โอ้วิ่งไกลด้วย
Out of charges.
กูจะไม่ยอมเสีย Singularity หรอกนะ อุ้ยเชลิ สวย
I guess that's it.
วิ่งแซบโอ้ยคนเดียววิ่งไว
ทำให้เหี้ย
Reloading. Bring them down.
เฮ้ย
Reloading.
เจ็บมือตาย
Bring them down.
เศษฮิวตัวเอง
อยู่ดิ
Reloading Rotate ไปนี่ไอ้เหี้ย
ไอ้นั่น101แล้วอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย เออนั่นแหละไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาไอ้ตัวหลังบ้านเราดีกว่า
Spike down B.
กูปาเลย
โดนนัดหนึ่ง
One enemy remaining.
นี่ไงสัตว์ยันแม่ เลือดกูจะหมดแล้วอะ
I have
จะหมดหลอดแล้วอะ
Rotate แล้วไอ้เหี้ย ไปละ
ไปโลด ไปไม่ได้เลื่อนน้อยเกิน
เลือดกูเหลือ 30เฮียกูหันไปกูเห็นเศษฮิวตัวเองอ่ะเฮีย
30 seconds left.
ไม่ต้อง30หรอกเลือดเหลือ4
Cutting their vision.
แทนละ
Spike planted.
มันอยู่ไหนไม่รู้
เศษจะได้ฮิวกูไหมมาดูกันดีกว่าเฮีย ยัดแม่งเลย
Cutting their vision.
ใจเย็นๆนะ โอ้
กูยัดแม่งเลยเนี่ย
โห เหี้ยเลือดเหลือ4แม่ น่ากลัวชิบหาย
Hadi again. I'll find you.
Still in sight.
โผล่ไปดิ โผล่ไป ดิ
Marked one.
โผล่ไปดิ ไม่มีใครโผล่บนเลย โผล่ไปดิ โผล่
กลัวอยู่เหมือนกัน
ไปดิ
กูคนกลัวบนกลัวล่างเลย กูล็อกบนนานแล้วนะ
กูย่องขึ้นบนมาแล้ว
Reloading. Ah be abi.
กูล็อกให้กูเมื่อยมือหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
Bring them down.
Still in sight.
One enemy remaining.
อยู่ไหน
หลังมา อุ้ยเหี้ยนะหลังตัวท้ายจริงเลย ถือไม้เชียว
วิ่งไปละ
ไม่เหี้ยโอ้
ควิกโหดด้วยควิกโหดด้วย
ย ไม้เชียว101
ควิกอัดตัวกูเลย
เอาแล้วเศษเศษ
เนี่ยหวาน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 
นี่ ไอ้เหี้ยยิงมั่วยิงมั่ว อย่ายิงเรียกตีนโดนซะ
Station is for M.
ว้าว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 นีออน วิเหี้ยไปโดนอันที่สองไอ้สัตว์
สวยกูกำลังดันไป เลน่า มีตัวอยู่กลาง
โอ้โหแม่งโดนแถบ เดี๋ยวเพื่อนเดินออกมิด เฮ้ยโอเมนถึงก่อนนะอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
มันอติไปลงหลังบ้าน เฮ้ยโอ้ยด้วยความการตายใจ
เห็นไหมนะ
One enemy remaining.
โอ๊ย
ตายใจการตายใจ
มันไม่ตายใจ
เมื่อกี้มันไม่ตายใจ
<laughs> กูตายเอง
ตาย
เฮ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะ เอา double tap กูไอ้เหี้ย
Nowhere to run!
Cutting their vision.
โยโยโย
I
มันเล่นวิปริตกันไว้
My ult is ready.
There. Where are you?
My ult ready.
No distraction.
อ้าว
ได้ใครมา ได้กระต่ายแบ็คมันนี่มา
Feeling sight.
เกิดอะไรขึ้นแล้วโลกใบนี้
One enemy remaining.
128 ตายอยู่บน อุ๊ย นี่อะเศษยิงเศษยิง
<laughs> ในที่สุด เอ้าแล้วเอ้า เอ้าไม่ได้เข้าไซน์นี้หรอ
กูก็ไม่รู้ตอนแรกมันก็เหมือนจะเดินตามมาไซส์นี้นะ
อ๋อเฮีย74โซว่า อุ้ยอุ้ย ล็อกปืนนั้นหมดเลยที่โดนทุกคนเลย รีไว้ นี่คือคำสั่ง
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัดโหด
Barrier created.
โอ้ยโอ้โห
หมอชุบแล้ว หมอชุบแล้ว
หมอชุบ
ในที่สุด หมอก็ชุบเป็น
One enemy remaining.
โอ้ยโอ้ยเวอร์เวอร์เวอร์เอาตัวท้ายไม่ใช่เหรอ ป้า เอาตัวท้ายเฮีย วิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
มันจี๊ดแล้ว เหนือความคาดหมาย
กูเอาโอเมนตายแล้วมันไปแก้
เอ้ยเด้อ ไปแล้วหน่วยแทรกซึมอุ้ย
เนี่ย กูบอกเอ้ย
เอ้ย เอาวิ่งวิ่งวิ่ง อะไรวะ
Attackers win.
เหี้ยตบ
The night
ตบหัวไปที
อะไรวะ
เหี้ย
กูจะตายกูจะตาย
Kissy face, kissy face, send you a phone, but I'm trying to kiss your lips for real.